จากกรณีที่ละครแม่หยัวนะครับที่มีการวางยาสลบแมวดำเพื่อนำมาเข้าฉากในฉากฉากหนึ่งนะครับจนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับถึงความไม่เหมาะสมอีกทั้งนะครับหลายท่านยังแสดงความคิดเห็นว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์อีกด้วยต่อมานะครับผู้กำกับละครนะก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงนะครับในประเด็นดังกล่าวว่ามีการวางยาสลบน้องแมวจริงพร้อมกับอัปเดตว่าหลังจากที่แมวเนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติและเตรียมนำน้องแมวเนี่ยไปตรวจสุขภาพเพื่อความสบายใจต่อไปอย่างไรก็ดีนะครับในตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะครับถึงความไม่เหมาะสมในเรื่องดังกล่าวทีมงานท่านหนึ่งนะครับก็ได้ออกมาทวิตผ่านเอ็กว่าน้องแมวไม่ได้ตุยจริงๆนะเราแค่วางยาสลบแต่ตอนที่ถ่ายทำเนี่ยน้องขย้อนกระตุกกระตุกคือนึกว่าตายจริงๆป้าจ๋ากับน้องเฟอร์เนี่ยถอดสีหน้าตกใจจริงๆซึ่งในโพสต์นี้นะครับก็มีนักแสดงอย่างบิ๊นท์สิรีธรรับบทละอองคำได้เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าต้องมีชื่อเข้าชิงข้อความดังกล่าวเนี่ยทำให้ผู้ปกครองแมวทั้งหลายเนี่ยเกิดความไม่สบายใจอย่างยิ่งจนกระทั่งล่าสุดนะครับน้องบิ๊นท์เนี่ยก็ได้กลับมารีโพสต์ข้อความของตนเองนะครับพร้อมบอกว่าขอโทษพร้อมกับมีข้อความขอโทษว่าขอโทษเรื่องที่คอมเมนต์จริงๆนะคะทุกคนขอยอมรับผิดจริงๆนะตรงนี้เพราะเข้าใจว่าเป็นกระบวนการถ่ายทำที่ถูกต้องมีบุคลากรทางการแพทย์และมีการ save น้องแมวขอโทษกับพ่อแม่น้องแมวด้วยจริงๆนะคะกลับไปอ่านข้อความของตัวเองอีกรอบนึงก็รู้สึกแย่จริงๆเราเองก็เป็นคนเลี้ยงสัตว์ควรคิดรอบคอบให้มากกว่านี้และอีกข้อความหนึ่งนะครับก็ได้บอกว่าขอยืนยันไม่สนับสนุนการทารุณกรรมสัตว์ทุกประเภทค่ะก็ถือว่าทัวร์ลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่น้องโพสต์น้องอาจจะไม่ได้คิดติตองอย่างถี่ถ้วนนะครับเลยโพสต์มาแบบนั้นแต่น้องก็ได้ออกมาขอโทษแล้วยังไงทางเราเนี่ยก็เชื่อว่ายังมีชาวเน็ตอีกหลายคนเนี่ยให้อภัยน้องแล้วนะครับ